ไม่มีสิทธิ์ที่จะ
อ้อมบาหลวงคือ อ้อม บาหลวงมันเป็นงานแต่งใช่ไหม
จบ จบไปได้
นี่ไง
นี่
ไอ้เพื่อนรักโอ้ยขอติดตามเพื่อนรักก่อนนะ
เอ้ยเพื่อนรักของมึง
ใครวะ
เดี๋ยวก็เปิด
นี่
เอาหยิบปืนผิดไอ้เหี้ย
ห้ามบอกไม่ดีใช่ไหม
ไม่รู้ทับตามใคร
ตามคน
ตามบอก
ไม่ใช่ตามเพื่อนรัก
มึงไม่ต้องปิดหรอกพอ
บอปิดดีที่สุด จะจ่าย
อยากรู้ว่าตัวแบบนี้มาจากไหนกันวะ
เบิร์ดกลับเดินไป ไอเบิร์
ตัวบ้าน
ด
ไม่
จากเกินไป
เฮ้ยโอ้ยโดน ไอ้บ้าใครยิงวะ
ไอเบิร์ด
หวยตากูไม่ได้
น่ะให้อาหารยังไงอ่ะ
นี่ให้ยัง ให้สั่งยังไง
โดนสิโดน
ศาสตร์
ตังไม่เจอเพียงพอ
อะไรไม่พอ
เอ้าหาว่าพี่โปเฉยเลย
ตบไม่เข้าไอ้เนี่ย
คนโป
โอ้
มีคนนึง
เฮ้ยเหี้ยโดน
โดนเลยครับเลยเลย
โอ้โหตั้งมักเกอร์
เฮ้ยจบแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เอาพี่โป
มันเลยนะ
มันกากไง
เหี้ยปืนยิงรัวแล้ว
กล้องเต็มเหรอ
ใครอะกู
คนจะแบบอะไรรัวไปยิงปังปัง
ที่หนึ่งวะไอ้ที่เกิดอะไรขึ้นวะ
โอ้ยบ้านเลดดับแม่ง
ปิดเอาไว้เอาบอลรอพรุ่งนี้ได้ปะ
เฮ้ยออมมันแต่งพรุ่งนี้อ่ะ
รถมีดอ่ะ
ได้เอ้ย
เรารถมีดช็อตมันเลย
แหกเลยเหี้ยคนคนเลยนะ
ยายุงใครวะเยอะหน่อย ยายุงอะไรวะ
ลานี่ลา
ใครยายุงวะ
มิสเตอร์ซับอังเปาไอ้ไม่ใช่อังเปาโอปอ
โอ้ย ยิง
มิลเลอร์ซับ
ใครดิใครดิ กดแท็บดิกดแท็บ
เห็นอะไร
ทำไมเดินหาว่า
เห็นนักฟุตบอลเตะลูกบอลเข้าโกลแล้วก็ตี
ไม่ตีธรรมดาพอ
ใช่ ไม่รู้ ไม่เห็นหน้า
มันไปไม่ได้วะ
เฮ้ยเพไทยกูเอ๊ะผิดคนเลย อย่าพี่บอล
ตามบนเนี่ย ขี่บนเนี่ย
เดินหาว่าโปอ่ะ ไอบอลเดินหาว่ากูโป
อืม
แต่ร้ายจัง
มาคนเดียวว่าง โคตรเดียวตัวนี้ ลูกเหี้ย
อะไรวะเขานั่งไหวแล้วเพื่อนใจทันเลย
พี่ออมขอเล่นด้วยพี่ออมได้เป็นหัวไหม
อะไรก็ไม่เป็นไร
เตะใครออกก็ได้
ตัวหลังเว้ยตัวหลัง
แต่คนที่ร้องที่ออโปอ่ะ
เออ
มันร้อง
เร็ว เย้เข้าได้แล้ว
แต่สองคนที่ออม
แม่งพี่
นี่เร็ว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 
ไม่ละหมดสิทธิ์ชีวิตคุณ ไม่รู้ตัวซับอยู่ไหน
นี่
ริมสุดเลย
พี่ออมโกดีอุตส่าห์จะเข้ามาแล้วเนี่ย
ซับยังไม่กดเลย
กดแล้ว
หวานไม่มีอ่ะ
แบบปิ้ง
เราหวาน
อยู่สบาย
ตามรูตามอะไรอ่ะ
เบอร์เบอร์เลยเด้อ ฉันกากเกินไปที่ฉันจะเล่นเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอ๋อเดี๋ยวเราแล้วคนเดียว
เล่นเนี่ยได้เชื่อกูดิเรา
ซับยศแหละแล้ว
เดามึง ล็อกข้างหลัง
โอ้ย กระโดดปิ่นโตเว้ย
มันรู้สึกว่ามันบังไหม
อะไรบ้าง
แบบ
เราดู เอาตาเล่น
ใครวะ นี่ใครวะเมื่อกี้
อ๋อตาเพื่อนเก่าแล้วนะ
อย่าลง
แต่
ปวดไม่เข้า
โอ้ย
มันหายไปไหนอ่ะคนที่เก่งๆมากกว่า
เนี่ยต้องเอาตัวหลังมาก่อนไม่ต้องเอาแม่งเนี่ยชาโด
ซับต้องอยู่ที่สี่นะ
โอ้ยที่โดดหินเมื่อกี้พลาด
ที่สี่ที่สามอ่ะห้ามอยู่ที่ห้าอย่างเดียว
พลาดเมื่อกี้โดดหิน ล็อกนะ
จะได้ทำงานใช้พลังจิตเหรอ
จับแม่ง
ไม่เหมือนไอ้นั่นบั๊กเลยว่ะเฮ้ยมันถึง
ซับ
อะไรมันอะไร
เอา
มันทำอะไรของมันไว้นั่นอ่ะ
มันก็ปกติอะ
วิ่งวิ่งซับทีเดียวเออ
ใช้เข้าเส้นชัยนำวะ
พี่ออม
นำ
ซับแพ้แล้ว กดแท็บดิกดแท็บ
แต่ก็ยังดีอ่ะ เฮ้ยออมจังหวัดกรุงเทพ
หวานไปเรื่อยๆเนี่ย
โดนเล่นอ่ะ โดน
แถวไหนแถวไหนออกแถวไหน
ซับแพ้
แต่
เฮ้ยซับอยู่ที่สี่เหรอ
เนี่ย
บนข้างบน
เว้ยเล่นนักเกมกูได้ยิงได้ตัวเดียว
ไม่ใช่ชอบ
กดกูห้ามใช้
เจอ
อะไรกูเลยอ่ะ
ที่หนึ่ง บุยบุย
สไนก่อน
ที่หนึ่งอะครับ
ปัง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 
อันนี้กูบอกเองว่าแถว
เกี่ยว คนเยอะ
เอาที่อะไรเอาไม่ตาย
ได้ก่อน กูเหี้ยไหวไหว
ตรงแถวไหนโอ้ยมาเข้ามา มีคนจะเล่นด้วยกู
กลัวแม่งตีเนี่ย
ให้กูบอกนะ
เฮ้ย ศิริราชอ้อมศิริราช แถว
สับแม่งมาซ้อน
แถว
รู้จักบอกรู้จักแต่ลาดกระบัง
หวัง
กูบอกมันไม่ตายมันก็เถียงไอ้เหี้ย มันถึกมันไม่ตายง่าย
ซับจะเลื่อนแล้ว
บ้าเลยนะ
บอกมันถึกไม่ตายหรอก
กดเลยพี่ออม
กดไม่ได้
เออ
บ้านบ้านใช่ไหม
ไอ้ซับมันจะเลื่อนแล้ว
บ้าน บ้านใช่ไหมออมลาดกระบัง
มันถึกมึงเชื่อกูดิมึงอย่าเอาเลยชาโดว์เอาตัวหลัง
ฮะ ลาดกระบัง
มันตีเบาอ่ะ skill มึงเบาอ่ะ skill มึงเบาไป เออ
ซับพิมพ์ว่าอะไร
ต้องบอกเนี่ยได้ป่วยลาวิ่งมาเร็วๆดิ
เอากำลัง
ป่วยมึงวาร์ปลงงั้นมันก็หนีดิ
มันนี่จะไปไหน
O L O
เนี่ย
O
ไม่ได้ทำตัวเลย
ได้ไหมกัน
เหี้ยโหดเกิน
ที่เล่นแล้ว